สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ Edge Daily Trading วิเคราะห์รายวันของวันที่ 19 เดือน 12 2023 เริ่มแรกก็จะเป็นการวิเคราะห์ดอลลาร์ Index ในวันจันทร์อันเงียบสงบ เงินดอลลาร์สหรัฐเผชิญกับความท้าทายโดยลดลงเล็กน้อยหลังจากสัปดาห์ที่อ่อนแอที่สุดในรอบกว่า 1 เดือน การลดลงนี้ได้รับอิทธิพลจากอัตราผลตอบแทนที่ลดลงตามเปลี่ยนแปลงนโยบายโดวิชของธนาคารกลางสหรัฐ แม้ว่าจะพยายามรักษา แต่ดัชนีดอลลาร์ในปัจจุบันยังคงอยู่ต่ำกว่า 102.50 โดยได้รับแรงสนับสนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นของสหรัฐที่เพิ่มขึ้น ในการประชุมครั้งล่าสุด ธนาคารกลางสหรัฐแสดงทัศนคติในแง่เกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อ หารือเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย และกล่าวถึงนโยบายผ่อนคลายพื้นฐาน 75 จุดในปี 2567 ส่วนการวิเคราะห์ทางเทคนิค แม้ว่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะพุ่งขึ้นช้าในช่วงเซสชั่นนิวยอร์กเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยทดสอบเหนือ 102.53 เส้น Fibonacci Retracement 61.8% ที่ 99.57 ถึง 107.34 แต่ก็ยังคงบันทึกผลรายงานสัปดาห์ที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 1 เดือน ก่อนหน้านี้ค่าเงินดอลลาร์แตะระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือนที่ 101.77 ตามเส้นสีแดงที่เราเห็นเส้นสุดท้าย หลังจากทะลุระดับแนวรับ 102.53 หากราคาปิดของสัปดาห์ต่ำกว่า 102.53 อีกครั้ง ดัชนีดอลลาร์สหรัฐอาจทดสอบ 101.77 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้ว ในสัปดาห์หน้า โดยมีโอกาสจะขึ้นไปถึง 101.23 Fibonacci Retracement 78.6% และ 101 ระดับตลาดเชิงจิตวิทยา โดยเฉพาะหากข้อมูล GDP และอัตราเงินเฟ้อทำให้ไม่ดีนัก Relative Strength Index RSI บ่งชี้ถึงบริเวณใกล้ขายมากเกินไป ซึ่งบ่งชี้ว่าแนวโน้มของขาลงอาจสูญเสียโมเมนตัมในไม่ช้า ดังนั้น ข้อมูลที่แข็งแกร่งกว่าที่คาดไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของอัตราเงินเฟ้อ อาจทำให้เงินดอลลาร์ฟื้นตัว และฟื้นตัวจากการขาดทุนบางส่วนเมื่อเร็วๆนี้ แนวต้านปฏิการของอย่างต่อเนื่องต่อระดับจิตวิทยาที่ 103 ตามมาด้วยค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วัน ใกล้กับระดับ 103.50 ต่อมาเป็นการวิเคราะห์ของน้ำมันดิบ ราคาน้ำมัน WTI เพิ่มขึ้นเหนือ 72 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในตลาดเอเชีย เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการหยุดชะงักของอุปทานท่ามกลางความตึงเครียดของการความเห็นของนายกรัฐมนตรีรัสเซีย อเล็กซานเดอร์ โนวัค เกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการลดส่งออกน้ำมัน สภาพอากาศที่รุนแรงในรัสเซีย และการโจมตีเพิ่มขึ้นโดยกลุ่มใกล้เยเมน มีส่วนทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น รัสเซียกำลังพิจารณาที่จะลดกำลังการผลิตเพิ่มเติม 50,000 บาร์เรลต่อวัน หรือมากกว่านั้น ซึ่งเกินกว่าที่ตกลงไว้ที่ 300,000 บาร์เรลต่อวัน ซึ่งการโจมตีในเรือที่ทะเลแดงทำให้เกิดความกังวลว่าอุปทานจะหยุดชะงัก ซึ่งทำให้สู่ไปการพิจารณาหลีกเลี่ยง นอกจากนี้ สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศคาดว่าการใช้น้ำมันจะเพิ่มขึ้น 1.1 ล้านบาร์เรลต่อวันภายในปี 2567 สัปดาห์ที่แล้วน้ำมันดิบยังคงบันทึกรูปแบบแท่งเทียบที่ค่อนข้างในกราฟสัปดาห์ หลังจากที่ลดลงติดต่อกัน 7 สัปดาห์ ซึ่งแสดงสัญญาณของเสถียรภาพ สำหรับแนวโน้ม 4 ชั่วโมงนั้น น้ำมันดิบยังคงดำเนินงานอยู่ในช่องทางขาลง เนื่องจากความต้องการน้ำมันทั่วโลกที่ลดลงยังคงแซงหน้าการลดกำลังการผลิตของโอเปก ซึ่งเป็นการจำกัดข้อดี แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการกลับตัวเป็นรูปตัววีอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับต่ำ แนวโน้มระยะสั้นจึงยังคงถูกครอบงำโดยตลาดกระทิง ดังนั้น ในช่วงสัปดาห์นี้ น้ำมันดิบสปอต WTI มีโอกาสที่จะท้าทายระดับสูงขึ้นที่ 74.7 ดอลลาร์ เส้นฟิโบนัชชี รีเทรสเมนต์ 23.6% ของการเคลื่อนไหวจาก 93.94 เป็น 67.94 และ 74.21 ดอลลาร์ จุดสูงสุดในวันที่ 5 ของเดือนนี้ หากทะลุระดับแนวต้านเหล่านี้ เป้าหมายถัดไปอาจจะเป็น 75.22 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 34 วัน และ 77.87 ระดับฟิโบนัชชี รีเทรสเมนต์ 38.2% ในด้านลบให้สังเกตเส้น Pivot Line ที่ 71.25 ดอลลาร์ ใน Bollinger Band วันนี้ คุณสามารถพิจารณาซื้อน้ำมันดิบใกล้ 72.58 ดอลลาร์ โดยมีการจุดหยุดขาดทุนที่ 72.30 ดอลลาร์ และเป้าหมายที่ 73.65 ดอลลาร์ และ 73.80 ดอลลาร์ สุดท้ายเป็นการวิเคราะห์ทองคำ สปอตทองคำมีการซื้อขายสูงกว่าราคาปิดเมื่อวันศุกร์เล็กน้อยที่ 2,019 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่มีสัญญาณอ่อนตัว ตลาดมีความสงบก่อนที่ข้อมูลของสหรัฐจะเผยแพร่ และทองคำคงยังอยู่เหนือในกรอบ โมเมนตัมขาขึ้นจางหายไป หลังจากที่ประธานเฟดที่นิวยอร์กคัดค้านจุดยืนของประธานพาวเวลในสัปดาห์นี้ วิลเลียมยังกล่าวอีกว่าเร็วเกินไปที่จะหารือเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งขัดแย้งกับพาวเวล ราคาทองคำสปอตประมาณ 2,020 ดอลลาร์ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในช่วงสุดสัปดาห์ ความขัดแย้งนี้อาจเกี่ยวกับการควบคุมเสียหายมากกว่าการย้อนกลับของนโยบาย โดยอาจส่งผลกระทบต่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตร และเงินดอลลาร์คาดว่าจะเริ่มวงจรผ่อนคลายในไตรมาสในวันที่ 1 ปี ส่วนในทางเทคนิคแล้ว สปอตทองคำจะรักษาท่าทางที่สร้างสรรค์ แต่เส้นทางขาขึ้นอาจพบกับอุปสรรคชั่วคราว ซึ่งหมายความว่าอาจจะมีการกลับตัวชั่วคราวภายในแนวโน้มขาขึ้นในวงกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากตลาดมีการขยายตัวมากเกินไป RSI สัมผัสอาจให้เบาะแสเมื่อถึงสภาวะที่มีการขึ้นมากเกินไป ในแง่ของเกณฑ์ราคาหลักที่น่าจับตามองแนวต้านเริ่มต้นปฏิบัติที่ 1,948.90 ดอลลาร์ เส้นกึ่งกลางของบอลลิงเกอร์แบนด์รายสัปดาห์ และ 2,052 ดอลลาร์ ที่เป็นจุดสูงสุดในเดือนพฤศจิกายน ตามด้วยจุดสูงสุดในเดือนพฤศจิกายนที่ประมาณ 2,075 ดอลลาร์ ความพยายามก่อนหน้านี้ที่จะทำลายขีดจำกัดบนนี้อย่างยืนยันไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นปฏิวัติอาจซ้ำรอยเมื่อทำการทดสอบซ้ำ อย่างไรก็ตาม การฝ่าวงล้อมที่สำคัญอาจนำไปสู่การฟื้นตัวในสู่ความผกผันที่สูงในปี 2023 หากต่ำกว่าระดับนี้ โฟกัสจะเลื่อนไปที่ระดับ 1,994.70 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดต่ำที่สุดในวันที่ 8 ธันวาคม วันนี้คุณอาจลองซื้อได้ในที่ 2,023 ดอลลาร์ โดยมีจุดยืนขาดทุนที่ 2,020 ดอลลาร์ และเป้าหมายที่ 2,035 และ 2,038 ดอลลาร์ได้